สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ลำเพลิน Official นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนี่ครับพี่น้อง โอ้ เป็นไงครับ นี่นะครับ อาหารเฮาครับ โอ้ครับ ปลานิลใหญ่ครับ โอ้ย อาหารนะครับ รื้อศาลาออกหาปลานะครับ เนี่ยมันเที่ยงครับ เห็นไหมผู้พัน ฮะ รื้อศาลาออกหาปลาวะ ว้าว แม่ม ตีฮอดมาเนี่ย ดังมาหมันนี่น่ะ <laughs> โอ้ มันก็หมานโพดมองกันเลย นี่นะครับ รื้อออกแล้วครับพี่น้อง เหลือแค่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะทำการรื้อออกนะครับ เดี๋ยวปลดปลากันครับพี่น้อง เพราะปลามันสิตายครับ ผมครับ อาหารครับ ลาบปลาครับ โอ้ อันนี้ไง โอ้ ปลายังน่ะ ปลาค่อนบ่ <laughs> ยก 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 โอ้โห
ได้แล้วครับ
ฮะ โอ้ พี่น้อง พาพี่น้องไปเบิ่งทางบุญครับ เป็นปลดปลาครับ หลังจากนี่ครับ รื้ออยู่เครื่องมือครับ รื้ออยู่ครึ่งวันนะครับ นี่ครับ ของแดกไกลมากครับ หน่วยเก็บกู้ครับ เก็บกู้มาเนี่ย มันมีระเบิดครับพี่น้อง โหด ระเบิดแสวงเครื่อง ฝังไว้ในน้ำหมดครับ โอ้ โอ้ นี่ครับ กองของเขาครับ
นี่ครับ หนึ่งครับ
อ้าว
ยิ้มครับ
โอ้ ไข่ ไข่เลยตัวนั้น เพี้ยนไข่ตัวนั้น ไข่เต็มท้องเลย เออ พี่น้อง เพี้ยนไข่ครับผม โอ้ย เพี้ยนใหญ่ รื้อออกแล้วนะครับเนี่ยเหลือตอนครับพี่น้อง รื้อออกแล้วจะได้ลาบปลากินตัวบัด ลาบนี่เหนียวลาบผงๆเนาะ ลาบผงใส่หมดแดงเนาะ
มดแดง
ฮะ
มดแดง
เออหมดเมียงเลยนะ สามตัวกินหมดเนี่ยมันบ่
โอ้ยบ่เบิดแล้ว บ่เบิด
พี่น้อง ลือสาอันนี้ครับลือศาลาครับนี่ครับลือศาลาออกหาปลาครับ <laughs> ลือศาลาออกหาปลามันปลาพง
ไป
เลยงานใหญ่เนาะ <laughs> ลงทุนหาเด้ <laughs> ลงทุนขนาดครับพี่น้องนี่ครับลือศาลาออกหาปลาครับ เดี๋ยวจะเอาอันนี้ยินผู้นี้ทุ่มเหนียงไฟเดี๋ยวเราไปลงสาผลน้ำ เอาไว้น้ำมา ก่อนมันยังพี่น้องหลาย ปีนี้ปล่อยเราก็จะลงเหอะไว้เลย ทุนทีเดียว เขาหน้าปลาแล้ว
เออ ยังก็
ยางรถไม่มียางรถก็โกนขามด้วยหั่น หากินปวกหั่นล่ะบ้านแหเรานี่ก็ถือตัวนี้แหละ เอ๋กินลงหมดเนี่ย ลาบผงๆเนาะต้มปลานิล
ต้มปลานิล
พวกน่ะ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 อยู่พวกน่ะบุยบุยอยู่พวกมันยาวอีเด้นั่นน่ะ ด่างมันยาวอีเด้พวกมันด่างเลิกเด้ ด่างเลิกทำน้ำหมดแล้ว เอาแล้วปวดไปอยู่นี่
หมดแล้ว
ไป
มันปวดเด้
เห็นปะ มีปลาวะ มันก็บุยอยู่ไปปลายทั้งหมดสนว่า
รอดเลย
ของต้นน่ะ เอาลือนี่แล้วก็สิได้ลาบปลากินครับสู้พี่สู้น้องกินปลาพงเรามายามครับมันพาเรามาเฮ็ดเวียก <laughs> ครับผม
ตรงหน้า
ก็เลยบรรยากาศทุ่งนานี่ก็อบเอาอยู่ในหันเด้ออยู่โดมครับ อยู่สำนักงานครับ นี่นะครับโอ้จังน้อยนี่คงใหม่ใหญ่นี่คักพี่น้อง ปีหน้าก็สิลอกคลองนี่แล้วก็สิลื้อสานั่นขึ้นอีก โอ้ปลานิลครับ เออ กินข้าวกันเด้อครับพี่น้อง มื้อใด มื้อวันปิดฤดูกาลนะครับ ปิดฤดูกาล ถ้าใครรีสอร์ทเต็มนะครับ หรือว่าไม่มีที่หลับที่นอน เชิญได้นะครับ เชิญที่ทุ่งนาเลยนะครับ นี่ครับพี่น้อง มีห้องนอนครับ มีสองห้องนอนนะครับ สองห้องน้ำนะครับ สองห้องน้ำ สองห้องน้ำ สองห้องนอน สองห้องน้ำนะครับ หนึ่งคอกวัว สองคอกไก่ หนึ่งคอกเป็ด <laughs> แล้วก็หมาอีกสี่ตัวนะครับ อยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็วัวอีกนะครับ ครับพี่น้อง เรียนเชิญได้เลยครับ มื้อปิดวงครับ มาพักทุ่งนานี่ก็ได้ครับ ทางเข้าก็บ่ถือว่าลำบากครับพี่น้อง ห่างจากโดม 2 กิโลครับ นี่นะครับ ตรงไปตรงนี้ก็คือโดมเลยนะครับ สำนักงานโดมนี่ครับ อยู่นี่ครับ อยู่ซื่อนี่แหละครับ มีน้ำนะครับ มีน้ำ มีไฟนะครับ มีไฟ มีน้ำนะครับ น้ำท่าสะดวกสบายครับพี่น้อง มาชมบรรยากาศครับ วันนี้ปิดฤดูกาล ดูฤดูกาลหน้า ผมกะสิ นี่ครับ กะสิได้มา สิม้างออกนะครับ สิเฮ็ดใหม่กับเฮ็ดหม่องนี้แหละครับ ร่มรื่นครับ ศาลากลางน้ำ เรียนเชิญนะครับ ยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านนะครับ ที่ทุ่งนานะครับ ห่างจากโดมนะครับ 2 กิโลนะครับ ถ้ามาถึงโดม เลยโดมมานะครับ เลยโดมมา วิ่งตรงอย่างเดียวนะครับ เจอหนองน้ำ นี่พี่น้อง สิเห็นเฮือนหลังงามๆ นี่ครับ อยู่ทางเข้าครับ นี่ครับ นะครับ ที่ตรงทางนะครับ เห็นปะ หลังขาวๆ พี่น้อง ขอบคุณครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชม ชมแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า สิไปเฮ็ดงานต่อครับพี่น้อง สิไปเฮ็ดเวียกต่อแล้ว มันสิบ่แล้วครับ มันสิค่ำก่อน ฝนสิมาครับ